มันจะไม่มีสักครั้งเลยนะครับที่ว่า ผมจะได้ที่หนึ่งนะครับ ขนาด rank Master 3นะครับเนี่ย นะครับเอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับWIne2Kนะครับอยู่กับเกม Blood Strike เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ครั้งนี้ก็จะมาโซโล่นะครับ ว่าจะเอาที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ โดยผมจะไม่ใช้ปืน SCAR นะครับ ไม่ใช้ลายสวย ผมจะใช้ปืน main ของผมนะครับ ปืนประจำใจคู่ใจของผมเนี่ยครับ ไปกันเลย let's go นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นั่งขัดสมาธิก่อน โอเค รอแมทแป๊บหนึ่ง นี่ ยังโหลเลยว่ะ แป๊บหนึ่งครับ มายังไม่เจออีกเหรอ ผมจะไม่เล่นเซโร่นะครับ ผมจะเล่นตัวไหนวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นานจังอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม นะครับ ไอ้มดแดงเหรอเล่นไอ้มดแดง ไอ้มดแดง เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเอาจริงผมก็ไม่ค่อยใช้ skill เท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วผมก็ไม่ได้กดด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนเล่นนะครับ เพราะว่า มันกดยากนะครับ กับอ้าวแม่งเอ้ย shortcut กูอีกแล้ว นะครับ เพราะว่า เนี่ยเวลากดใช้นะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง skill ผมนิ้วมือผมยังไม่ถึงขั้นนะครับ มันยังไม่ถึงวิชานะครับขั้นสูงสุดนะครับ บ้าจริงนะครับ ฉะนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับผม <laughs> เฮ้ย คนรีบอ่ะ โอ้โห แล้ว <laughs> มีกลางร่มก่อน <laughs> มีกลางร่มก่อนจะไปไหนนะ โอ้โห แต่ละคน นะครับ คนน่าจะเยอะนะครับ เนี่ยดูจากท่าทีแล้วนะครับ ไม่น่าจะใช่บอทสักเท่าไหร่นะครับ ไม่น่าจะลงโง่ๆนะครับ <laughs> นิ้วมันไวเกินเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นมันกลางร่มก่อนอ่ะ <laughs> กูตลกเลยวะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เนาะ ดีดีดี เอ้ย เจอปืนเลยเจอปืนนะครับ เจอปืนนี่ใครครับผม เจอปืนก็คนที่อยู่ในใจนี่แหละครับ ของทุกๆคนนะครับ นะฮะ ผมก็รักเขานะครับ คนคนนั้นนะครับ คนคนคนนั้น คนคนคนนั้น คนในลิ้นชัก โอเค หาปืนกันต่อ มีคนโดดร่มมาทีหลังเรา แต่มันจะเอากล่อง
新的安全区已经出现。
มันจะไปเอากล่องยิง
敌人，
มัน
等下，我正在换弹。
เดี๋ยวแป๊บ มึงจะมาไอ้ คุย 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 มึงสไลด์อัดหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ เหลือ62 คนแล้วท่านผู้ชม เรามาก็ได้ครึ่งทางแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย ยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย เฮ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย นี่ อะไรกระสุนกระสุนเก็บไว้ mission ไม่ทำหรือว่าทำดีวะ mission อะไรก่อนแป๊บนึงไปดู mission ก่อนนะ ปืนแตบอีกแล้ว ใคร
有人
โอ้ ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ไม่นับนะไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ผมตัดไปเลยนะครับตัดไปนะครับโอ้โห นั่นไงแล้วเจออะไรอย่างเร็วเลยตานี้รอบนี้ แรงรถเลยเหมือนเมื่อกี้ ไอ้มดแดงไอ้มดแดง ไอ้มดแดงหนูว่าดีกว่าเผื่อได้ปลาพิษ เอาลูกซองมาครับรอบนี้นะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังทุกๆคนเอากูมาคนเดียว3 2 1 0 10 0นะครับ โอเค อีกรอบหนึ่ง จะเอาเลยก็เอาเลยครับท่านผู้ชมจัดไปเลยครับ เล่นเกมเรือไปเลยนะฮะ ลง2 3 2 คน
我中弹了，命中敌人。
อุ้ย มาขาคว่ำเลย โอ้ย อีกนิดเดียว แม่เอ้ยกระสุนไม่โดนมันนะ กระสุนไม่โดนผมยิงไม่ถูก 84กูตายแล้ว โอ้นี่รู้เรื่องเลยนะครับระดับฝีมือนะครับรุนแรงซะจริงครับ มีพวกเก๋าเกมเลยเนี่ย อย่าบอกลงไปกูตายอีกนะกูตายอีกเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
新的安全区已经出现。
อย่าเพิ่ง ขอเก็บปืนก่อน sniper เฮ้ยมึงมาทำไม เงินก็ไม่มี กูมีแต่ปืนเป็ด ฮัลโหล กูมีแต่ปืนเป็ด ถือมีดก่อน จะได้วิ่งเร็ว เจอแล้วของดี อย่างน้อยก็ยังมีอยู่ ลูกซองเพียวเพียว น้ำไม่ต้องท้องเสีย เดี๋ยวท้องมันเสีย นะครับ อยู่นอกวงนี่หว่าลืมดูแผนที่ <laughs> กูอยู่นอกวง ผมอยู่นอกวงโอเค เฮ้ยปืนมังกรปืนแดงลายมังกรโอเค สวยครับสวย มีคนปะทะกันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย เอ้ยใช่ปะวะ ปืนลายมังกรเปล่า เรามีเงินอยู่500เมื่อกี้น่าจะไฟกันอยู่แถวๆนี้ครับแถวๆนี้แหละ ผมได้กิน นี่ไง เห็นอะไรแล้ว
命中敌人！
แป๊บนึงนะ เฮ้ยกูตัดสินใจอยู่กูจะเอาปืนเลยยิงมันดี ตัดสินใจนานไปหน่อยโทษที <laughs> กูเกือบตาย กูเกือบตาย เกือบตายแล้วมีเงิน1,800แล้วด้วย เป็นเรื่องดีเอาไม่เอา AK มันมาไหมเนี่ย ลืมอีกแล้ว ตรงนี้ฟาร์มไปแล้วหรือเปล่าน่าจะยางนี่ว่า respawn แล้ว sniper สีทองซะด้วยไม่เอาลูกซองดีกว่านะครับเราต้องเกมเร็วๆสักหน่อยเดินเร็วๆสักนิดนะครับ ชีวิตอีกสักหน่อยนะครับจะได้ดีนะฮะ กูโดดเจ็บเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใครยิง ใครยิง
我中弹了！
เอากดยิง ควาย นิ้วโป้ง นิ้วโป้งดีมากทำงานได้ดีนะฮะนี่คือการปรับตัว
正在使用绷带。
จงปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัดซะนะครับคนละเกมนะครับนั่น ROV นะฮะแวนนะครับ ใครไม่รู้จักหรือเปล่าครับ ตัว เก้าเก้าพ่อมึงดิ ใจ อย่า เอ้ยเอาโอ้โหมึง เอื้อ น่าจะไม่มีคนอยู่นะครับ เฮ้ยแต่ของดี sniper อีกแล้ว sniper AK เหรอ ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่ ยังดีที่มี AK ให้เรา นะครับ ระเบิด แล้วก็ระเบิด sniper ดูสิดู scope มันซะก่อนนะผู้ชม scope น่าเกลียดชิบหายเลยอ่ะแล้ว scope มันน่าเกลียดเกิน เนี่ย P90ยังว่าหน่อย ถือว่าดีมาระดับหนึ่งในระดับหนึ่งทีเดียวเชียว นะครับ เริ่มอ้วนละเริ่มท้วมละ เริ่มกินอิ่มนะครับเริ่มกินอิ่มเช็ดเหงื่อก่อนไม่เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับอากาศร้อนนะครับช่วงนี้นะฮะ กดสูตรพิษเฉยเลยนี่ปืนอะไรอ่ะ อ๋อปืนเป็ด โอ้ปืนเป็ดรู้ว่าปืน ออฟสัตว์รู้ว่า AQW ไม่ใช่นึกว่าออฟนั่นแหละAWP ใช่ นะ <laughs> นึกว่ามันอัปเดตอะไรวะอัปเดตปืนมาใหม่ ตกใจหมดเลย เฮ้ยแต่ผมว่าใช้ sniper ดีกว่าไหม เอายังไงดี
我中弹了。
โอ้ย ใคร คุยเหรอ โอ้กูใส่อะไร กูทำอะไร มึงมาตอนไหนวะ มาตอนไหน อะไรอะอะไรของผมอะไม่ยินเสียงเลยเสียงอย่างเบาเลย ผมอาจจะไม่เก่งพอก็ได้นะบางทีนะฮะ ใครมาฟาร์มไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ฟาร์มแล้วเฮ้ยปืนนี้ดิ P90 มี scope ด้วย สังเกตไหมท่านผู้ชมผมไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ยไม่ได้ปาก่อนเอ๊ะ
我中弹了。
Together. But it wasn't made by people, and if one happens close enough to Earth, it could wipe out all life there.